ครับสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก่อนที่จะ เริ่มงาน ก่อนที่จะเริ่มงานเสวนาสาธารณะในวันนี้นะครับ ผมก็อยากจะใช้เวลาสั้นๆ ช่วงสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับนำเสนอส่วนหนึ่งของผลงานวิจัยภายใต้โครงการคู่มือประชาชนรู้ทันคอร์รัปชันนะครับ ซึ่งได้รับทุนสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยนะครับ ในโครงการนี้ก็จะเป็นการนำเสนอกรณีศึกษา เกี่ยวกับคอร์รัปชันนะครับ ประมาณ สามสิบห้า กรณีศึกษา แต่ว่าที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการลงทุนขนาดใหญ่เนี่ยจะที่จะนำมานำเสนอในที่นี้นะครับ ก็จะมี ประมาณ เจ็ด กรณีศึกษานะครับ ผมอยากเริ่มต้นด้วยข้อเสนอว่าทำไมเราถึงควรกังวลเรื่องเกี่ยวกับการ คอร์รัปชันในโครงการการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนะครับ เพราะว่าการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน โดยเฉพาะกรณีของพรบสองล้านล้านเนี่ย ใช้เงินอย่างมหาศาลนะครับ ก็คือ ถ้าเกิดว่าการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยไม่ไม่มีความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยก็จะอาจจะนำไปสู่ปัญหาหนี้สาธารณะในระดับสูง ถ้าเกิดว่าการลงทุนเนี่ยมีคอร์รัปชันเนี่ย สาธารณูปโภคพื้นฐานก็จะมีคุณภาพต่ำนะครับ ก็จะเพิ่มต้นทุนให้แก่ประชาชนผู้ประกอบการนักธุรกิจต่างๆ ในการในการใช้ ใช้ประโยชน์จากสาธารณูปโภคพื้นฐานนี้นะครับ ถ้ายิ่งไปกว่านั้นนะครับ อย่างอย่างภาพที่เห็นข้างล่างนะครับ ถ้าเกิดว่า กรณีการลงทุนพวกนี้ถ้าเกิดว่าเป็นไปอย่างไม่มีประสิทธิภาพ โครงการก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะครับ อย่างเช่นโครงการโฮปเวลที่กำลังจะต้องถูกทิ้งเร็วๆนี้นะครับ นอกจากนี้ถ้าเกิดว่า โครงสร้างพื้นฐานมีการคอร์รัปชันเนี่ยก็จะเพิ่มรายจ่ายภาครัฐในการบำรุงรักษาโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้ นอกจากนี้ก็การลงทุนถ้าเกิดว่ามีการคอร์รัปชันก็จะเบียดบังงบประมาณในการใช้จ่ายภาครัฐประเด็นอื่นๆ เช่นการศึกษาการสาธารณสุขนะครับ ผมอยากจะแบ่งขั้นตอนการดำเนินการโครงสร้างพื้นฐานออกเป็นสามขั้นตอนหลักๆนะครับ ขั้นตอนแรกก็จะเป็นขั้นตอนก่อนการดำเนินโครงการ ขั้นตอนการดำเนินโครงการ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นขั้นตอนหลังจากที่มีการดำเนินโครงการไปแล้วนะครับ ผมในในประเด็นของขั้นตอนในก่อนการดำเนินโครงการเนี่ยเรามีข้อควรระวังอะไรบ้างที่จะเกิดการคอร์รัปชันได้นะครับ ก็คือก็จะต้องก็จะเริ่มต้นตั้งแต่การศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการ ซึ่งทุกโครงการก็จะต้อง ก็จะต้องมีการจัดทำ feasibility study ใช่ไหมครับ เพื่อเพื่อดูว่ามีความคุ้มค่าและเหมาะสมมากน้อยเพียงใดในการในการจะจัดทำโครงการ ซึ่งโครงการการลงทุนเนี่ยก็อาจจะแบ่งได้เป็นสองด้านหลักๆ ว่าจะเป็นการจัดซื้อจัดจ้างโดยภาครัฐ หรือว่าจะมีการให้เอกชนเข้ามาร่วมลงทุน ปัญหาที่ตามมาก็คือปัญหาว่าการศึกษาความเป็นไปได้เนี่ย ศึกษาได้ถูกต้องเหมาะสมชัดเจนมากน้อยขนาดไหน ประเด็นถัดมาที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือแนวทางการให้เอกชนเข้าร่วมลงทุนว่า ก็จะต้องเริ่มต้นตั้งแต่การคำนวณมูลค่าโครงการใช่ไหมครับ การคำนวณมูลค่าโครงการเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นโครงการขนาดใหญ่ที่มีมูลค่าเกินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทขึ้นไปก็จะต้องปฏิบัติตามพระราชบัญญัติร่วมทุน ซึ่งเพิ่งประกาศใช้เมื่อเร็วๆนี้นะครับ ก็จะมีเพราะฉะนั้นปัญหาที่ควรระวังก็คือจะมีเรื่องการคำนวณมูลค่าโครงการว่าถูกต้องหรือเปล่า นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการจ้างเหมาเบ็ดเสร็จใช่ไหมครับ หรือว่าโครงการที่เรียกว่าโครงการ turnkey ว่าถ้าเกิดว่าเป็นการโครงการแบบ turnkey เนี่ยก็จะไม่เข้าข่ายว่าจะต้องเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามพรบร่วมทุน นอกจากการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการใช่ไหมครับ ก็จะต้องมีการศึกษาผลกระทบของโครงการ ซึ่งอาจจะแบ่งเป็นสองด้านหลักใช่ไหมครับ ก็จะเป็นการศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือว่า อี ไอ เอ แล้วก็การศึกษาผลกระทบด้านสุขภาพหรือว่า อี เอช ไอ เอ นะครับ โดยตัวของการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการเนี่ยก็มีปัญหาด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะครับ ก็คือว่าเราจะสามารถประมาณการโครงการได้ถูกต้องขนาดไหนนะครับ ซึ่งจากงานศึกษาที่ผ่านมาของที่อาจารย์สมชัยและอาจารย์สุเมธเคยทำไว้นะครับ อ้างงานของฟิลเบิร์กมาก็คือปัญหาที่พบก็จะมีสองประการหลักๆ ประการแรกก็คือเวลาที่ประเมินความเป็นไปได้มาเนี่ยต้นทุนที่เกิดขึ้นจริงหลังจากหลังจากเริ่มโครงการเนี่ยจะมีต้นทุนเฉลี่ยที่สูงกว่าการคาดการณ์โดยเฉพาะในกรณีของสาธารณูปโภคพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งนะครับ เช่นระบบรางสะพานและอุโมงค์ถนน ปัญหาประการที่สองก็คือปัญหาเรื่องการคำนวณจำนวนผู้โดยสารจริงกับจำนวนผู้โดยสารคาดการณ์อย่างเช่นระบบรางเนี่ยนะครับก็จะผู้โดยสารจริงเนี่ยก็น้อยกว่าที่คาดการณ์เป็นจำนวนมาก ถ้าเกิดว่าเราพิจารณาว่าตัวพรบสองล้านล้านเนี่ยลงทุนส่วนใหญ่เป็นในระบบรางใช่ไหมครับ ปัญหาพวกนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ ทีนี้ในเมื่อตัวการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการเนี่ยมันมีปัญหาในตัวมันเองอยู่แล้ว คอร์รัปชันจะส่งผลยังไง คอร์รัปชันก็อาจจะทำให้การคำนวณการศึกษาโครงการเนี่ยผิดเพี้ยนไปจากเดิมอีก ตัวอย่างของกรณีแรกนะครับ ก็คือกรณีศึกษาเรื่อง King Power Duty Free นะครับ King Power Duty Free ก็คือการให้สัมปทานการขายสินค้าปลอดภาษีในสนามบินสุวรรณภูมิ ตามพรบร่วมทุนในขณะที่เกิดกรณีศึกษานี้นะครับ ก็คือยังใช้ตามพระราชบัญญัติร่วมทุนฉบับเดิมปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อยู่ แต่ว่าเงื่อนไขโครงการก็เหมือนกันนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าปฏิบัติตาม ถ้าเกิดโครงการมูลค่าโครงการเนี่ยเกินกว่า หนึ่งพัน ล้านเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามพรบร่วมทุน วิธีการวิธีการศึกษาเนี่ยถ้าเกิดว่าศึกษามูลค่าโครงการออกมาแล้วโครงการไม่ถึง หนึ่งพัน ล้าน ก็จะไม่ต้องปฏิบัติตามพรบร่วมทุน ความไม่โปร่งใสของกรณี King Power Duty Free ก็คือหลีกเลี่ยงการปฏิบัติตามพรบร่วมทุนโดยพยายามคำนวณมูลค่าโครงการให้ต่ำกว่าความเป็นจริง ทั้งเรื่องมูลค่าสินค้าคงคลัง พื้นที่ดำเนินการ และก็ระยะเวลาของสัญญา ความไม่โปร่งใสนี้พอเมื่อไม่เข้าข่ายว่าจะต้องปฏิบัติตามพระราชบัญญัติร่วมทุน ก็สามารถทอทในในฐานะที่เป็นหน่วยงานรับผิดชอบนะครับ ก็สามารถคัดเลือกเอกชนเข้าประกอบการได้เลย โดยไม่ต้องผ่านการประมูล กรณีที่สองที่อยากพูดถึงนะครับ ก็คือกรณีศึกษาเรื่องโรงไฟฟ้าบางคล้า อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกใช่ไหมครับ ว่านอกจากการศึกษา เอฟ เอส อาร์ Feasibility Study แล้วก็จะมีการศึกษาอื่นๆก็คือ อี ไอ เอ กรณีของโรงไฟฟ้าบางคล้าเนี่ยก็คือเอกชนได้สัมปทานแล้วก็ ลงนามในสัญญาซื้อขายทั้งที่ยังไม่ได้ประเมินผลกระทบด้าน อี ไอ เอ ส่งให้ให้สำนักงานพลังงานเป็นผู้ตรวจสอบใช่ไหมครับ ทีนี้เมื่อยังไม่ได้ส่งผล อี ไอ เอ ไปเนี่ยก็ถูกคัดค้านจากประชาชนในพื้นที่ทำให้ไม่สามารถสำรวจเข้าไปสำรวจพื้นที่เพื่อทำ อี ไอ เอ ได้ เมื่อเกิดกรณีอย่างนี้ขึ้นก็ทำให้ในที่สุดก็กลายเป็นว่าโรงไฟฟ้าที่บางคล้านี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ แล้วก็ต้องย้ายไปที่นิคมอุตสาหกรรมโรจนะที่ที่จังหวัดอยุธยานะครับ กรณีถัดไปก็คือในกรณีที่เข้าข่ายที่จะต้องปฏิบัติตามพระราชบัญญัติร่วมทุนแล้วแต่ว่าไม่มีการปฏิบัติตาม ภาพที่เห็นนี้นะครับก็คือโครงการ ศูนย์กลางระบบขนส่งมวลชนทางบกบริเวณสถานีขนส่งหมอชิดเดิม ก็คือตรง บี ที เอส หมอชิดนะครับ ก็จะ ตามโครงการนี้ก็คือจะทำเป็นทางยกระดับเพื่อเชื่อมต่อกับสถานีขนส่งหมอชิดแห่งใหม่ตรงตรงจตุจักรสองนะครับ โครงการนี้ไม่เกิดขึ้นก็เพราะว่า เริ่มต้นเนี่ยไม่ได้เนื่องจากเป็นที่ของราชพัสดุ ผู้ดำเนินโครงการก็ปฏิบัติตามพรบราชพัสดุ แล้วก็ไม่ได้ทำตามพรบร่วมทุน เมื่อเกิดปัญหาว่าการดำเนินการนี้ไม่เป็นไปตามพรบร่วมทุนกฤษฎีกาก็ชี้ว่าสัญญาดังกล่าวเป็นโมฆะโครงการไม่เกิดขึ้น ส่วนที่ บี ที เอส ซี นะครับก็คือบริษัทแม่ของ บี ที เอส เนี่ยได้ลงทุนบางส่วนไปเพื่อจะรองรับโครงการนี้แล้ว ทางกรมธนารักษ์ก็จะต้องชดใช้คืนในส่วนนี้ไปนะครับ ส่วน ที่ที่ผ่านมาสามเคสแรกนะครับก็จะเป็นขั้นตอนแรกในการขั้นตอนก่อนเริ่มดำเนินการ ขั้นตอนที่สองเนี่ยในขั้นตอนของการดำเนินการก็จะแบ่งเป็นสองด้านนะครับ เรื่องการจัดจ้างภาครัฐ แล้วก็การร่วมทุนกับภาคเอกชน การจัดจ้างภาครัฐนี่ก็อาจจะมีปัญหา ตั้งแต่การขั้นตอนการยกร่าง เช่นการคำนวณการล็อกสเปค หรือว่าการคำนวณราคากลาง ขณะที่ในด้านการร่วมทุนกับภาคเอกชนเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของการคัดเลือกผู้ดำเนินโครงการ แล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับการแบ่งผลประโยชน์ระหว่างรัฐ ซึ่งขั้นตอนต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็ถ้าเป็นไปอย่างไม่โปร่งใสก็อาจจะนำไปสู่การคอร์รัปชันได้ กรณีศึกษาในขั้นตอนของการดำเนินโครงการก็คือการลงบำบัดน้ำเสียคลองด่าน ซึ่งเป็นโครงการลงทุนแบบจ้างจ้างเหมาเบ็ดเสร็จนะครับ ก็คือ Turnkey Project หลังจากที่บริษัทที่ปรึกษาและคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติให้ดำเนินโครงการแล้ว ก็มีการเปลี่ยนแปลงโครงการภายหลังโดยโดยกระทรวงที่เป็นเจ้าของ เจ้าของโครงการนะครับ พอมีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดในโครงการทั้งทั้ง ทั้งพื้นที่ตั้งโครงการและก็รูปแบบของระบบบำบัดน้ำเสีย ก็ทำให้บริษัทที่เข้าร่วมประกวดราคาต่างๆ ก็ถอนออกไปหมดนะครับ ก็เหลือบริษัทที่รัฐมนตรีถือหุ้นเพียงรายเดียว นอกจากนี้ก็ยังมีการแก้ไขสัญญาเพื่อเพิ่มวงเงินงบประมาณจาก หนึ่งจุดสองแปด หมื่นล้าน เป็น สองจุดสองเก้า หมื่นล้าน โดยไม่ผ่านขั้นตอนของสำนักงบประมาณ ทำให้ท้ายที่สุดเนี่ย รัฐสูญเสียงบประมาณไป สองจุดสาม หมื่นล้านบาท แต่ว่าโรงบำบัดน้ำเสียที่คลองด่านก็ไม่ได้เกิดขึ้น กรณีถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องสัมปทานทางด่วนครั้งที่สอง ซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นกรณีคอร์รัปชันอย่างตรงไปตรงมา แต่ว่าก็ชี้ให้เห็นถึงปัญหาของการแบ่งผลประโยชน์ระหว่างรัฐกับเอกชน เนื่องจากตอนที่คัดเลือกผู้เอกชนผู้เข้าร่วม ร่วมทุนในโครงการนี้นะครับ ก็ใช้วิธีการคัดเลือกแทนที่จะเป็นการประมูล เพราะฉะนั้นส่วนแบ่งค่าผ่านทางที่ระบบทางด่วนนี้ได้ ก็จะไม่ได้แบ่ง ก็จะไม่ได้เป็นเกณฑ์สำคัญในการพิจารณาใช่ไหมครับ ฉะนั้นผลในท้ายที่สุดเนี่ยการทางพิเศษก็ได้รับส่วนแบ่งน้อยกว่าที่ควรจะเป็น ขั้นตอนสุดท้ายครับ จะเป็นขั้นตอนหลังการดำเนินโครงการ ก็จะมีตั้งแต่การตรวจรับงานว่าตรวจรับงานตรงตามสัญญาหรือไม่ ลดคุณภาพการก่อสร้างหรือไม่นะครับ ประเด็นอื่นๆที่สำคัญก็คือจะมีการแก้ไขสัญญาการต่ออายุสัญญา การบังคับให้เป็นไปตามสัญญา และก็การบอกเลิกสัญญา กรณีศึกษาแรกในขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยนะครับ ก็คือโครงการ Hopewell ที่ที่เกริ่นไปเมื่อตอนต้นนะครับ โครงการ Hopewell เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แต่ว่า เจ็ด ปีผ่านไป โครงการมีความคืบหน้าเพียง สิบสามจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากที่กำหนดไว้เบื้องต้นว่าจะต้องสำเร็จไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโครงการไม่คืบหน้าเท่าที่ควรนะครับ กระทรวงคมนาคมในในฐานะเจ้าของโครงการเนี่ยก็บอกเลิกสัญญา แต่ว่าความหละหลวมในข้อสัญญาเนี่ยก็เปิดช่องให้โฮปเวลฟ้องค่าเสียหายว่าเนี่ยเกิดจากการบอกเลิกสัญญาอย่างไม่เป็นธรรม ท้ายที่สุดเนี่ยปีปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด คณะอนุญาโตตุลาการก็วินิจฉัยให้กระทรวงคมนาคมและการรถไฟคืนเงินชดเชยให้กับโฮปเวลประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ล้านบาทนะครับ กรณีศึกษาสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นกรณีศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการจัดจ้าง ในกรณีนี้กรมเจ้าท่า จ้างต่อเรือขุดหัวสว่านมาใช้นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือมีการตรวจรับงานที่ที่ส่งไม่ตรงตามสัญญา มีการแก้ไขสัญญาเพื่อการส่งมอบเรือขุดและแก้ไขเงื่อนไขการเบิกจ่ายเงิน แบ่งค่างวดให้เอกชนเบิกจ่ายเงินได้ง่ายขึ้น ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเอกชนได้รับค่างวดรวมไปเกือบเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าสัญญา แล้วก็ทิ้งงาน ส่งรอบส่งมอบเฉพาะ ท่อทุ่นแล้วก็เรือพี่เลี้ยง ซึ่งไม่สามารถใช้การได้นะครับ แล้วก็เรือขุดที่เป็นตัวหลักที่ควรจะต้องส่งเนี่ยก็ไม่ได้ส่ง ความเสียหายเป็นยังไงนะครับ จาก ที่จากเจ็ดกรณีก็จะพบว่ามีมีสี่กรณีใช่ไหมครับที่โครงการเนี่ยไม่เกิดขึ้นจริง ในโครงการศูนย์กลางระบบขนส่งมวลชนทางบกบริเวณสถานีขนส่งหมอชิดเดิมเนี่ย รัฐจะต้องกรมธนารักษ์จ่ายเงินชดเชยการลงทุนไป หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้าน งบประมาณที่ลงทุนในโครงการโรงบำบัดน้ำเสียคลองด่านเนี่ย สองจุดสาม หมื่นล้าน โครงการ จัดจ้างต่อเรือขุดหัวสว่าง สองพัน ล้าน แล้วก็เงินชดเชยในโครงการโคบเวลอีก หนึ่งจุดสอง หมื่นล้าน รวม สี่ กรณีที่จ่ายตังไปแล้ว แต่ว่าโครงการไม่เกิดขึ้นเนี่ย สามจุดแปด หมื่นล้าน บาทนะครับ ความเสียหายเนี่ยเทียบเท่ากับมูลค่าโครงการระบบรถไฟชานเมืองสายสีแดงอ่อน กับสายสีแดงเข้มรวมกัน ทางคณะผู้วิจัยนะครับ ก็มีข้อเสนอเบื้องต้นใน สาม ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกก็คือเรื่องการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการ ประเด็นที่สองคือเรื่องธรรมาภิบาลในโครงการลงทุน แล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็เรื่องของการบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องครับ ข้อเสนอแนะในในประเด็นของการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการก็คือ ให้มีการกำหนดหลักเกณฑ์กลางที่จำเป็นที่ต้องมีในในรายงานการศึกษาความเป็นไปได้ เช่นหลักเกณฑ์ในเรื่องการประมาณการเศรษฐกิจมหภาค ในกรณีที่เป็นการให้บริการต่อต่อประชาชนนะครับ เช่นการสร้างรถไฟความเร็วสูง ก็จะต้องมีวิธีการกำหนดราคาและก็ความถี่ของการให้บริการ แล้วก็ควรจะต้องมีค่าพารามิเตอร์กลาง เช่นอัตราคิดลดว่าในแต่ละโครงการลงทุนเนี่ย ในรายงานการศึกษาควรจะต้องใช้ ใช้ค่าพารามิเตอร์กลางเป็นยังไงนะครับ นอกจากนี้หลังจากที่มีการศึกษาผลความศึกษาความเป็นได้ของโครงการแล้วเนี่ยก็ควรจะเปิดเผยให้สาธารณชนรับทราบนะครับ ก่อนจะ ก่อนจะเสนอให้คณะรัฐมนตรีอนุมัติ ประเด็นที่สองก็คือการสร้างธรรมาภิบาลในโครงการการลงทุน ก็คือ คณะผู้วิจัยนะครับมีข้อเสนอว่าควรจะสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน แล้วก็สร้างความโปร่งใสของการลงทุนผ่านการเปิดเผยข้อมูล ทั้งในในการจัดจ้างโดยภาครัฐ และก็การร่วมทุนกับภาคเอกชนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีโครงการที่เรียกว่า Integrity Pact หรือว่าสัญญาคุณธรรมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวท่านวิทยากรน่าจะขยายรายละเอียดในประเด็นนี้ได้ ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือการบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้อง กฎหมายแรกก็คือพระราชบัญญัติร่วมทุนที่เพิ่งประกาศใช้ไปเมื่อไม่นานนี้นะครับ ส่วนที่ยัง ส่วนที่น่าจะ น่าจะพิจารณานะครับ ก็คือเรื่องหลักเกณฑ์ในการคำนวณมูลค่าโครงการ แล้วก็ข้อกำหนดมาตรฐานของสัญญาร่วมทุน ซึ่งจะต้องออกเป็นกฎหมายลูกต่อจากตัวพระราชบัญญัติอันนี้นะครับ ก็ควรจะมีการตรวจสอบแล้วก็เร่งให้ตัวกฎหมายลูกต่างๆ เหล่านี้เกิดขึ้นเพื่อเพื่อรองรับการลงทุนขนาดใหญ่นะครับ นอกจากนี้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมก็คือในพระราชบัญญัติฉบับนี้กำหนดให้มีการทำฐานสัญญาข้อมูลสัญญาร่วมทุน แต่ว่าไม่ได้มีการกำหนดให้มีการเปิดเผยต่อประชาชน เพราะฉะนั้นน่าจะสนับสนุนให้มีการเปิดเผยข้อมูลสัญญาในส่วนนี้ต่อประชาชนมากขึ้น กฎหมายอีกฉบับหนึ่งก็คือถ้าเป็นการจัดจ้างภาครัฐเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นไปตามระเบียบสำนักนายกว่าด้วยการพัสดุ ก็จะให้ความยืดหยุ่นกับกับภาครัฐนะครับในการจัดจ้างในวงเงินที่แตกต่างกัน ซึ่งในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการทบทวนข้อกฎหมายในประเด็นการสร้างความสมดุลระหว่างข้อยืดหยุ่นเหล่านี้นะครับ กับความความโปร่งใสในการจัดซื้อจัดจ้างครับ ครับ ขอบพระคุณครับ